เราถามอาจารย์นนท์สิว่าเคสอย่างเงี้ยหาใคร เขาก็บอกว่า neuro op นะคะ
ชั้นเก้าประตูเปิดค่ะ
อาจารย์ neuro op ว่า neuro
เราเรียนที่ชั้นเก้านะครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เวลาปกติเราก็ต้องมาสแกนนิ้ว ที่ตรงนี้นะครับ ตอนเจ็ดโมงครึ่ง วันนี้เรามีเรียนกัน นี่ห้องเรียน
ก็มาดูที่ anatomy กันก่อนนะครับ brachial plexus ก็คือฟอร์มตั้งแต่ root ของ ซี ห้า จนถึง ที หนึ่ง โดย ซี ห้า ซี หก เนี่ยฟอร์มเป็นเอ่อ superior trunk ครับ ซี เจ็ด เป็น middle trunk แล้วก็ ซี แปด กับ ที หนึ่ง เป็น scalene ครับผม จากภาพอัลตราซาวด์ก็คือจะมีlandmark เป็นเอ่อสอง
อันไหนเรียกว่า blade blade อันนี้เรียก handle พอมันรวมกันเรียกว่า laryngoscope โอเคไหม handle
เล
blade เลือกอุปกรณ์ให้ถูกไม่ใช่เอาไอ้นั่น เอาไอ้นั่น อันนั้นน่ะ ถ้าเรียกให้เจ๋งกว่านี้อีก ชื่อมันเรียกว่า เนี่ย มา blade โค้งเรียก Macintosh blade ตรงเรียก mirror เทคนิคของการใส่ ใส่ขนาน ถอดก็ขนาน ไม่งัดอย่างนี้ ใช่ป่ะเนี่ยเคยเจออ่ะเคยไหมเนาะพยายามจะใส่อย่างนี้ใช่ป่ะ เออเนี่ยมันใส่ขนาน นะเทคนิคการเช็ค จับใน position เราจะทำงาน เสร็จแล้วดันกับมือ
อืม
นะเปิดแล้วไฟส่องปิด เห็นป่ะ พับเป็นอันเดียวที่ไว้ด้านซ้ายมือ โอเคไหม เวลาเราสอบนะ เมื่อกี้อย่างที่เปิด เมื่อกี้ว่าอ่าใช้เบอร์เจ็ดจุดห้าถึงเบอร์แปด ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็จะ test cuff เสมอ
ครับ
เพราะ ถ้า cuff มันแตกใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์เราต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนนั้นเวลาเราเช็คใช่ไหมคะคุณผู้ชายใช้เบอร์ เจ็ดจุดห้า ก็ได้อีกห้าคะแนนละ ง่ายไหม ง่ายจะตาย นะรู้สึกข้อสอบข้อละห้าถึงหกนาทีอะทำให้เสร็จแล้วกัน อ่ะเวลาเรา test เรา blow เต็มที่ นะ blow เต็มที่บีบ มี recoil เห็นไหมอันนี้เรียกว่า
เอิ่มอ่านไปแล้วนะ
Pilot balloon ดีมาก
ไปรถ
สีแดงเรียกว่า one way valve
วันนี้
การทำงานของสีแดงก็คือกดมันจะทำงานใช่ไหมก็กดนิดนึงแล้วก็deflate เห็นไหมเรา test แล้วเรา blow เต็มที่เมื่อกี้เราเห็นไหมลูก เรา blow เต็มที่เนี่ย blow cuff เต็มที่ ยังต้องถ่ายวิดีโออีกเหรอ
ครับใช่
ที่ถ่ายวิดีโอสอนไอ้อยู่ในนั้นยังไม่พอมันสรุปกันไป ผมต้องการฟังยาวๆ อ่ะเราก็ deflate กดแล้วก็ดึงออก ให้มันจนแฟบเลยนะ เราจะได้ใส่คิ้วง่ายๆ นะ เสร็จแล้วหัดให้เป็นนิสัย เราจะ blow กี่ซีซีนะ
ห้าถึงหกซีซี
เออ เราก็ blow ไว้เลย ห้าถึงหกซีซี เสร็จแล้ว stylet เนื่องจากเราต้องการให้ เออเราต้องการดูว่าคิ้วมันอ่อนใช่ไหมคะ เราจะ control ยากใช่ไหมงั้นเราให้แถบอันนี้ radio opaque อยู่ข้างล่างสีน้ำเงินอยู่ข้างล่าง
ครับ
เสร็จแล้วใส่ stylet ก็คือ lubricate ก่อน เราใส่เข้าไป ให้ปลายไม่เกินรู Murphy Murphy's eye เห็นปะเนี่ยเกินถอย รู Murphy มันมีสองรูเห็นปะรูด้านข้างเรียกว่า Murphy's eye เสร็จแล้ว stylet มันเป็นอย่างนี้ใช่ปะนะเราก็พับซะ ให้ไม่เกินรู Murphy พับไปด้านขวานิดนึง อย่าพับเยอะนะ เพราะว่าอาจารย์ต้องไปคอยขอเขามาไม่ได้ไปอย่างเงี้ยเราทำให้เกิด airway obstruction เองใช่ป่ะเราจับด้านข้างจะเป็น ซี แอนด์ อี Fix mask A กับ B จะมาพร้อมกัน A ก็คือเปิด airway B คือ breathing ใช่ไหมมาพร้อมกันก็คือเปิดทางเดินหายใจ เห็นไหมเห็นจะได้ chest move นะ โอเค
อืม
อ่ะแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆห้ากาดริมฝีปากบนคำว่าห้ากาดริมฝีปากบนก็คือนิ้วหัวแม่มือเมื่อกี้ที่อยู่ฟันล่างเนี่ย
หนึ่งไปปีสองให้ทิวชิ้นนี้
เอาขึ้นมากาดข้างบนอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้เอ่อริมฝีปากอยู่ระหว่างเบรกกับฟัน ปากมันก็จะได้ไม่ฉีก เดี๋ยวถ้าคุณไปดูหุ่นเก่าๆอ่ะ ปากเนี่ยจะแบบจะเป็นปากแหว่งเพดานโหว่อยู่แล้ว ฉีกก็ไม่รู้จะฉีกยังไง เย็บซ่อมไปแล้วด้วย อันนี้คุณได้หุ่นใหม่นะเนี่ย อันนี้เพิ่งเป็นปีที่สอง ตัวละสามแสน เอ๊ะ ไม่ใช่ตัวละแสนห้าพูดผิด ตัวละแสนห้า ซื้อสองตัวค่ะ อีกตัวหนึ่งเก็บไปก่อน พอกว่างบประมาณมันจะออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือ ใช้อย่างทนุถนอม อ่ะ สาม cross finger สี่ apply ไปข้างขวาแบบนี้ไปข้างซ้าย ห้ากาดริมฝีปากบน หกก็ยก เวลายกอะค่ะ เรายกตาม direction นี้ ยกขึ้นอย่างนี้เนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยกแล้วคุณงัด
ฟันหัก
ไม่ดังแฮะ
ปอก
พังแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ยกแล้วคุณงัดอะค่ะ มันจะดังแก๊ก มันพังแล้ว เออ
อืม
ต้องเอามือกดเอง นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณงัดอะค่ะ เห็นไหม มันจะแสดงว่าคุณฟันหักเนาะ นะ ปุ๊บ ยกใช่ไหมคะ ปลายเบ็ดอยู่ใน space แล้วคุณยก คุณก็จะมองเห็นต่อไปนี้ อ่ะ เชิญมอง เห็นเหมือนที่เรามองไหม
แล้วก็
เหมือนในรูปที่เป็นสีชมพูเนาะ เออ
อืม
เวลาเราใส่คิ้วให้เห็นแบบนี้นะ
มาดูมาดู
อ่ะ ค่อยๆดู รักษา social distance ด้วย คุณรู้ใช่ไหมคุณติดโควิดแล้วตอนนี้คุณจะถูกกักตัวอย่างน้อยห้าถึงเจ็ดวันใช่ป่ะ แล้วแต่รามาเขากักห้าแล้วนะบ้านเรายัง
ก็มาหากินไซทิวกับคุณพยาบาล บรรยากาศตอนเย็นมาดู อุปกรณ์ในการดมยา เรียน simulator ว้าว อะไรกันเนี่ย
ปิดลิปอืม อืม อ่า พอแล้วคนไข้คอหักอ่ะ ปึ๊บ ถนัดมือไหน
เปิดเบสมือซ้าย
มือขวา อ่า มือซ้ายถือ blade อ่า cross finger จุดประสงค์ของการ cross finger ก็คือการเปิดปากให้กว้างจะได้สอด blade ให้ง่าย แต่ถ้าเกิดน้องไปใส่คิ้วที่วอร์ด คนไข้ยังตื่นอยู่ถ้าเขาไม่เหมือนดมยาอย่าเอามือเข้าไปนะ กัดนะ เออ กัดไม่ปล่อย เออ อ่า โอเค นี่เราอยู่ดมยาคนไข้หลับแล้ว เราใส่ relaxant ไปแล้ว
Spinal block
เพราะว่ามันใช้ยาประมาณสาม สามสาม
Spinal block
ปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่แค่สองกลุ่ม คือ isobaric กับ hyperbaric เท่านั้นนะครับ อ่ะนี่เรา
Brachial plexus Interscalene Brachial plexus block Brachial plexus อืม อืมดีมาก สี่ อยู่วินก็ไม่พ้นเคส ortho ortho อีกแล้ว ไม่ใช่
จะไปซื้ออีกตัวนึงแต่เขาไม่ขายก็เลยเขาให้ตัวนี้มา เห็นปะ
โอเค มีข้าวขายในห้องผ่าตัดด้วยนะครับ อืม โรงอาหาร ห้องผ่าตัด ขออนุญาตถ่ายรูปนะ บ๊ายบายนะ <laughs> พี่ครับบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ บ๊ายบายหน่อยครับ โอเค ได้ของอะไรเนี่ย เอาเลือดมาดู
แผลคลีนไหมผิวหนังอะคลีนไหม คลีนคอนคลีน
อืม มา แอล อาร์ นะครับ ไปแล้วผ่าคลอด บัง บอกลัง เคสผ่าคลอด ห้องสอบจะสอบแล้ว โชคดีทุกคน